สวัสดีครับวันนี้มาสั่งน้ำ
ใส่ถุงซองใส่แก้ว
ผลไม้ปั่นครับ มาดูวิธีปั่นน้ำผลไม้กัน ร้านนี้ขายดีมากครับอยู่ตรง ถนนทรัพย์สินนะครับ แก้วละ20 บาทคนเยอะมากครับ วันนี้ผมมา
แข็งเยอะหน่อย
หมดแล้วครับ
ร้านก๋วยเตี๋ยวเมา
ก็คนก็เลยไม่เยอะเท่าไหร่
ไอ้ในร้านก๋วยเตี๋ยวเมา กินแค่เบาๆกัน
ดีแล้ว
เดี๋ยวไปตรงไอ้ร้านเด็กร้านทางนั้นอ่ะร้านก๋วยเตี๋ยวตรงร้านขายบัวลอยหมูเดี๋ยวให้ไป
กี่ถุงเนี่ยเหรอ
จ้าขอบคุณนะจ๊ะ ตามงบนะ น้ำไหมคะ
เอาแตงโมปั่นแก้วหนึ่งครับแล้วก็สตรอเบอรี่ ปั่นแก้ว
อันนี้ใส่อะไรบ้างเลย
ใส่ถุงซองใส่แก้ว
ใครกินหนูกินอะลูก อะไรหนูกินบ้าลูก
ใช่
อันนี้ปั่นอะไรครับ
ละมุดลูก
ละมุดมะพร้าวเหรอครับ
เอาไหมไม่เอา
เอาไหมลองไหม
เอาไหม
เอาด้วยครับแก้วหนึ่ง เป็น2แก้วนะครับ
มาก ได้แก้วเดียว
ได้แก้วเดียว
อ๋อเหรอครับไม่ใช่ครับผมสั่งละมุดมะพร้าวกับ ผลไม้รวมครับ
อ๋อยังใช่ ปวดแขน
อันนี้มาลองดูน่ากินนะ
ใช่ยังไม่เคยกินนะ
ครับ
อร่อย
เขากินแต่ผลไม้รวมมัน
ปกติกินแต่ผลไม้รวมวันนี้รวมหมดแล้ว
ครับ
ตอนนี้เห็นว่า
ผลไม้รวมมันได้อยู่
แม่กินสตออะไร อะไร
เขาไม่สั่ง งั้นเอาสตรอเบอรี่ใส่ มะนาว
รส
เปิดแรงเปิดแรงเลย
เจ็บแขน
ปวดมาก
นี่ปวดกล้ามเนื้อ
อ๋อขอบคุณครับ